กินคู่มือนะหอยนะ
สบายดีพี่น้อง เอาสมบัติให้เลยพี่น้องนี่ สิเมื่อแล้วนี่ หอย
จะได้เมื่อจังยังพี่น้องเอ้ยยันบ่มีรถซ้ำบ่จังยัง
กาบก้อย หอยจูบ จักสิมีรถจักยังเลยนี่เบิ่งรถกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่มีรถก็สิได้นอนอีกแล้วนี่
มีแต่รถแล่นขึ้นได้ช่วงนี้
เบิ่งในหอยนี่นี่ เพิ่นเอาหอยให้
ช่วงนี้มีแต่รถแล่นขึ้นรถแล่นลงอยู่หายาก
มากินให้ไม่ลงแน่ อ่าสบายดีพี่น้องนี่กว่าสุมเจ้าก็ได้
สบายดี
สบายดี พี่น้องเอ้ยได้สิเมื่อจักมี
อืม
เหือแต่เหือแต่นะ
รถหรือบ่มื้อนี้
อืมเหือแต่เหือแตน
โอ้ย
ตักเขาให้เอื้อยแน่พี่น้องเอ้ย
อืม
เออนี่
อืมเพิ่นเอาเข่าให้แน
เหือออก
เอาอันนี้อัน่นี้เอาหอย
อืมแล้วก็สิเอาปลาคอใหญ่ให้แน่ถ้าเบิ่งปลาคอใหญ่เด้อพี่น้อง มาเบิ่งเข่าน้องทรายตักให้เด้อพี่น้อง เพิ่นเอาเข่าให้เอื้อยมากิน นี่เพิ่นหายเรียบร้อยเลย แต่ว่าสิออกหลัดเบิ่งรถสิมีรถเมื่อบ่หรือบ่เลยนี่ เอาข้าวเปลือกให้เอื้อยห้าศอบเด้อ อยู่เทิงสี่ ให้เอื้อยมากินข้าวหาซอบ นี่ก็เขานาสาวเพิ่นให้เด้อพี่น้องนาสาวอยู่บ้านลำโปย เพิ่นให้ร้านให้แม่มอนในสองศอบพอดีเป็นเจ็ดศอบแซวเขาเมื่อนี่ ใส่เขาเมื่อกินกลุ่มโดนเติบอยู่ดอกเจ็ดศอบก็ได้ มากะสี่แหละพี่น้องให้ อันนี้ แม่มอนก็ให้เงินน้องทรายห้าแสน แต่แม่มอนไม่ได้ถ่ายคลิป เอาให้น้องทรายให้น้องไผ่นั่นแหละห้าแสนนะ วันนี้นะ บาดนี้มาเบิ่งฟ้าบาดนี้ ฟ้า พี่น้องเอ้ยจวดจวด
อ๋อมันลงน้ำมันลงก่อน
ฟ้าที่เธอ
น้ำมันไหลออก
ฟ้าที่เธอ มันจะเอาปลาคอให้เอื้อยได้บาทเลย
มันตายก็มีเด้อ
ให้ เอื้อยลงเพิ่นให้เอื้อยมอนเพิ่น
มันจะเปิดน้ำมาใส่เนาะมาใส่มาใส่มาใส่
ให้เอื้อยมากินป้า ตาสะอ่อนเลย
นี่มาทำ
อื้อ
พอแล้วกินกัน
เบิ่งในพี่น้องเบิ่งเพิ่นเห็นบ่
ตายแล้ว
อืมป้า
ตายหลายเนาะปลาบูก็มี
ดนี่แหละ เออลายอะไร
ปลาบูตัวตัวหนึ่ง
ปลาลูกใช้
ปลาบูมีตัวน้อย
เฮ้ย
ว้าป้าพี่อ้ายจังบ่บ่มักดอกป้าพี่อ้ายนะบูนะ
ยังไม่ตายที ตายแล้วบ่หรือยัง
ปิงโลดเนื้อมันลาย
ซีนมันลายคือยังไง
ตายจะใส่ผู้จะตายเลย
สีลาย ป้าเถอ
มันทิ่มคาชาติทิ่มนอก
อันปลาดุกมันตายป่ะตัวนี้งั้นยังไง เด้เด้
มันเต็งกันก็ตายแล้วปลาขอเห็นบ่
ตายแล้วนี่ปลาขอก็ตายนะเลือกออกโลด
ปลาดุกบ่ตายดอกปลาดุกฮะ
มันเต็งก็ตายแล้วตัวนี้ตายแล้วนี่
ตายเหลือง
ใส่
นี่ตายเงี้ยเงี้ยนี่
เออ
ตายแล้วปลาขอนะซุ่มนี่ก็ตายมาแล้วเลือกออกเลยซุ่มตายนะ ปลารดเอาออกมา
มันขี้ดินเลย
ปล
เต็ง
เออปงลงบาดนี่ปงลงก็ได้
าแต่เป็นตาสะออนแท้ๆ
เอาจับเอาจะได้ตัวปลาคอหัน
โอ้ยจะจับให้ขอเด้อปลาขอใหญ่คนละโตกับเอื้อยลงเจ้าเด้อปลาขอใหญ่เด้อ
ตัวใหญ่
จับโลดแล้วซุ่มอันนั้นหันสิให้ข่อยแสดงเอาจะให้ปลาดุกเอื้อยนะเด้อสิมาป่น อืมปลาดุก อืมเหลือหันกะคาย โทรไม่ค่ามาเอาบาทนี่
ทำมีดก
อืม
โอ้ย
โอ้มาถามนะอีหนกนะครับจะเป็น
ว้าตัวพี่น้องเลย
โอ้จะนอกว่า
ถามเออถามกันเลย
ใหญ่เลยเนาะ
เอาปลาพระราม
อืม
ปลาคอ
อืมใหญ่เลย
บอกบอกเพราะว่ามันกระถามอยู่
เออถามกันครับครับ
อืม
เออสุดไรก็ยากวะ
จุดเก็ดเงิน
เออจนเก็ดเงิง
ถามว่ามันบ่เอาซะก่อน
อันนี้แหละป้าอันนี้แหละอันไปกินปลา
โอ้
บอก
อันที่ปล่อย
อืม
หมอไว้ราคาเก่า
อืม
แม่น
ปลาคอมันกิน
ไปเบิ่งให้เห็นก่อน
ห้าสิบห้าหรือ
ได้
อันนี้ก็พี่น้องคือกันเด้อพี่น้องอันนี้ก็
หกสิบ
อ่า
มายาม อืม
เบิดละบ้าผู้บังลูก
มาเบิ่งมักโม่มักแตงเพิ่นพาเห็ด
บ่บ่มีดอก
อืม
มีดอกราคา
นี่
นี่ตรงยางนี่
ว้ายมันสิได้เนาะมันสิบ่ตายเนาะเอามือนี่เนาะ
จับใส่เลย
หึ
ตายแล้วแต่มันบ่มี
โยเออ
หึ
น้ำใส่นั่นก็
น่าทงยางอันนี้รถแหละนั่นมันสิบุ
ใส่น้ำจังหน่อยเนาะถุงยางใหญ่เออเออถุงยางใหญ่นั่นแหละ
อืม
ใส่ไปคอใหญ่ค่ะใส่คนละถุง อืม
เอาตัวใหญ่นี่เนาะ
เออตัวใหญ่นี่เออให้
เอ้ยเกิดกระทบบุกอีหยัง
เออให้เอื้อยตัวใหญ่ อืมแล้วก็ตัวใหญ่ๆตัวนั้นก็ให้อีเอื้อยอีกตัวนะให้
ของแม่ตาลงไปให้
ให้ไอ้ลงเจ้า ตัวใหญ่ตัวน่ะใหญ่ตัวใดตัวใดใหญ่
ตัวได้ก็ได้แต่เฮ้ย
ปลาดุก
อืม
ตัวได้ก็กิน
เอาให้ไอ้ลง อืม
ตัวได้ก็กินได้
นี่แหละ
ปลาดุกกับปันกันกินแล้วก็ไว้กินแน่
มากับพอดี โชคดีดีได้ไม่หมอนกับไม่ลงพี่น้องเอ้ย ก็ได้แนวกินเมื่อกินผู้ปลาหน้าน้ำได้ห้อยได้ปลา ผักไอ้ดี ระวังเด้อจับปลาดุก ปักมือนะ นะตัวเหลืองเออ
โตแล้วปลาดุกนะ เอาให้น้ำจักโตแล้วนะ
หาตัวหนึ่งสองนี่
อันนี้ตัวเหลืองตัวนั้นธนาหนานางทงนะ
สองนี่
เออ
โอ้ยกระจุงให้เขากินเลยสี่อันสี่อัน
เออเออจงบ่ได้เอาบดดอก ไปสิเอามากินหมดเลยเอาจากเออสามตัวกับ
เอาอีกปลาคอนะเอาอีก เออ
เออ
ตายแน่ก็ได้เห็นเงินเอ้ย
สามตัวกับพอแล้ว เอาไว้มาป่นปลาดุกนา ก็เอาไปขายอืม
อย่าอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
อืม
อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
สงกรานต์นี่ก็มากินน้องต่อทางกลางอีก
ปลาเค็งนี่ก็ยังสีเลือกได้ออก
อืมเออพอแหละขอมกขอบใจ
ปลาเค็งก็ยังสีเลือก
โอ้ตาย
อยู่ดี
ออกได้
ก็หลายเนาะ
มีแหงเอาทำเอาน้ำใส่นี่ละ
แล้วยังเอา
เอาน้ำใส่นี่
อ่ะ
เออ
เอา
เอา
อาจะบริหักเงียงมันเนาะปลาดุกมันสิปักกัน
หักแล้วตัวนี้
หัก
โตเพิ่นเอาเขาน้ำลังได้บริหัก
หักมาแล้วหักมาแล้ว
เอา เฮ้ย
หักหมดแล้วบ่
เอาน้ำใส่น้ำนะ
ที่เลือกปลาเค็ง
เออย่านมันปักทงยางขาดนะ
เพิ่นได้เอาออกแล้ว
อืม
อันนี้ยังไม่ตายเลยป่าน
อืม
เออตายก็ไว้นี่ละ
ครั้งมันไม่ปลาบูนะอืม
ปลาเค็งค่ะ ปลาบูบ่เลยปลาเออปลาบูเนาะ
ปลาบู
ปลาบูอืม
มันขึ้นไปเซ่แล้วปลาบูน่ะ
อืม
มันหักเข้ามาได้ตรงนี้
มันทำมาได้
ขนาด
โตบ่ต้องอะไรโตปลาโตเลี้ยงซุปนี่กิน
อืม
เออกับปลาคอนี่แหละกิน
เออปล่อยผสมอันนั้นว่ายาคนบ่ปล่อยหรือบัด
อืม อืม นี่ก็เพิ่นสิให้อันเอื้อยลงเพิ่นอันนี้นะ อืม แต่ขอใหญ่ปันกัน มากินมาอยาก
เขาเฮ็ดหน้าแซงมันขึ้นมาที่ป่าอัน
อืม อืม
ปลาน้ำเสือ
เออปลาธรรมชาตินี่มีกูปีปลาคอใหญ่
เออเขาเห็นน้ำแซงมาแล้วขึ้นมาเนาะ
แม่น
ขึ้นมาน้ำน้ำเนาะ
มันขึ้นมานำน้ำเด้
เออแม่นแหละ
เขาบ่เฮ็ดนี่ลองมันสิไปมี
ปีนี้ผัดข้าวโพดเห็ดเนาะ
ปลาดุกอะไร
พี่น้องเอ้ยแต่สะออนปลานะ มวยแม่มันได้หันหาสิบโลหกสิบโลคนวะเนี่ย
บ่ฮอดดอก
เออ
หึ
บ่
จักละ
สาวปลายสามสิบนี่แหละ
บ่ว่าซ้ำนี่
แต่ชุกรนี่ก็ยังได้สามสิบห้าโล
เนาะ ปลาตัวใหญ่
อันนี้ชุดนี้ได้น้อยกว่าชุดแล้วนะ
แม่นซะบ่
ไม่สมัครไม่ไม่กับปลาคอใหญ่แล้วนั่นปลาเขาใหญ่บ่หลาย
นี่น้อยกว่า
อืมระวังได้หักออกแม่งี้หยังฮะ
หักแล้ว
หักยังหันแดมอยู่
พักเรียนโต้เต้
หักเรียบร้อยนะนี่
หักแล้วบ่เออ อืม
เอาน้ำใส่เฮ้ย
มันน้ำใสมันจะมาตายเผื่อหอดเฮือน อืมขายก็เลย
อ่าเปื้อนนะ
ขอบมกขอบใจเด้
โทรเอาไม่ค่ามาขายขายโลแปดสิบพันเด้อ
อ ติดหนี้ติดสินน้องหนุ่งได้เตงนะ
ขายถึงๆในโลหกสิบนี่
ขายถือโลสิบโอ้โก้ยเขาขายแสนปลายผู้อยู่ตลาดนั่น
โลสิบนี่
โลเจ็ดสิบซะ
เออไปส่งตลาดอันนี้ฮะโลเจ็ดสิบนี่ไม่ค่าอยู่นี่ฮะ
อืม เนาะ อืม
ก็ไปส่งเป็น
ไปส่งโลดนี่ไปส่งโลดนี่ยังใหม่ๆแบบนี้นี่
เลย รถก็ใกล้ๆหนึ่งมอน
เอาไปโลด
ตลาดนี่
อืม ไปส่งเขาละมื่นเศร้าเขาก็ขายนี่ค่ะ ไปส่งให้โลด
มันสิดอกออกเลยนะ
อืมไปส่ง
มันระบบปลาเข็งนะ
โลเจ็ดสิบแปดสิบ
ใส่น้ำก้อนวันเลย
เอาน้ำใส่แล้วมันจะบ่ตายมันอัดอะไรมันอับได้ฮะ ปลาตะสะออนพี่น้องปลานะอันนี้ปลาตายเห็ดแห้งไว้กินอันนี้นะ อืม อันนี้ปลาเค็งนี่ นี่ปลาเค็งเนี่ยปิ้งมันเด้อพี่น้องเอ้ยปลาเค็งนะ
ใส่พอกันเลยเอา
ออกไปหาหลัดรถกับพี่น้องวันนี้ ให้รถผลเขามาพี่แล้วเอาเข่า คันเสียออกไปไว้ก่อนผัดลังเถื่อบ่มีรถผัด จะได้หามเขามาอีกขนา อืมมันสิยาก นี่คันว่าบ่มีรถแล้วเขาก็ อยู่ต่อนอนต่ออีกมื้อนี้ อื่นแล้วเมื่อแต่เศร้าแล้วบาทนี่แล้วเบียกเลยเด้ <laughs> บ่ได้เห็นยังมื้อนี้นี่คำย่อน เอาปลาเอาหอยมื้อนี้นะ ในดินตอนนี้แหละเขาสิขายนี่ นี่แหละนี่เดี๋ยวหวดมาให้เฮ้ยสองแสนบาท มานี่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 หัวนี่ สองแสนบาทอันนี้ก็คุ้มโบมเลยนี่นี่ตะกี้ คุ้มลูกโบมแต่เขาจูด บ้านเผาบ้านตะกี้
เข้าไปเห็นหน้าไฟเนาะ
<laughs> ก็ มีเงินเด้จึงมาซื้อดินตัวนี้เวียน เออ ซื้อดินนี่พอดีโลใส่กัน นี่อยู่นี่
เขาคือทางเจ็ดปวด
ค่ะ มีรถเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีล้อแล้วมันใส่ก้นรถจักรแล้วออกมา มีรถคันนี้แหละ ได้รถไปจะได้เมื่อแล้วมื้อนี้ เอารถขับเปลือกเมื่อพี่น้อง ใส่ล้อรถเข็นสุกออกไปพี่น้อง เพราะว่ารถไทยเพิ่นอันยังใส่เครื่อง ดูดน้ำในหนองอยู่ ใส่ล้อสุกไปนั่นแหละรถเขาเขามาบ่ได้อันนั้นเขาเจ้าต่ำรถมันต่ำเขาเขาบ่ได้ มีแห้งเลยพี่น้องได้เมื่อแหละคิดว่าสิบ่ได้เมื่อมื้อนี้ พอดีมีรถเมื่อรถมาแต่วิละวะเซโปนเนาะ
คือพูดมันคือพูด
สวรรค์เซโปน ยังขาเอาเข่าอยู่เอาเข่ายังมาหมุยังขาเข่าด้วยพี่น้อง เข่าเจ็ดศอก ไม่ลงขึ้นก่อนแล้ว มาอีกสี่ซอบกันเออเอาปลาขึ้นน้ำหลังก่อน เอาเขาลงก่อน อืม ยังอีกสามศพ อีกสามศพอ่ะนะ นี่โฟมปลาด้วยพี่น้อง ปลาหอยอยู่นี่ปลารสอยู่นี่ อยู่ในโฟมนี่โฟมไอ้หมอน จะเอาเมื่อกิน มาแล้วหมดบาทในสามศพเอามาบาทเดียวบาทนี้ <laughs> เออตายเลยอืม
ยันบาปยันกรรมในสู่หลุดได้
<laughs>
ตึงอยู่
อืม เอิ่ม ลงแล้ว ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาขอมกขอบใจเด้อล่ะเด้อน้องชายข่อยใจดี
เมื่อยมัดทีก็เมื่อย
แพงเอื้อยแท้ๆได้พี่น้องเอ้ยน้องคนนี้นะ
บ่แพงเอื้อยมันสิแพงไผ
หากเอื้อยแท้ๆได้อืม
แพงไฟเนาะ
ในชีวิตนี้บ่
มีหยังก็อยากให้เอื้อยกินมีหยังก็อยากให้เอื้อยคันได้นะ
แต่กับคนอื่นเฮายังแพงเขา
อืมเห็นอะไรซะ
เอื้อยบ่แพงมันก็บ่เนาะ
แต่เมียบ่แม่นเอื้อยก็ยังแพง
เอื้อยก็ซ้ำแม่จะได้ได้ซะ บ่มีแม่ก็เอื้อยแล้วเป็นแม่จะได้ได้ซะเออแม่ผู้ที่สองก็คือเอื้อยเนาะ อืมขึ้นไปเด้อพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นเรียบร้อยเลยให้เพิ่นมัดเรียบร้อยแม่มอนจังสิขึ้นรถ เออ
เปื่อนแล้วว่าหั่น
ทงปลาเขาในทงปลาเขาในเออตั้งอยู่ลุมบ่เป็นหยังดอกอืม
เอานี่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 ลูก
เออ เอาแม่นะแม่นี่ทงปลานี่เออเข้าไป
เออ
อืมอืมเออ อ้าวขึ้นรถขึ้นล่างเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนกับเมื่อเด้อเด้อบ้านนี้เด้อ
เอาคู่คือบ่เอา
ลาเด้อโอเคบายอืมเออลืมคู่ลืมคู่อืม อืม